สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าแคทเทอร์พิล่า 320D2 แล้วก็ 320C บุ้งกี๋ 7ฟัน แล้วก็รถ 10 ล้อ งานขยายถนน 4 เลน เห็นได้ว่า รถบดก็บดไปครับหลังจากพายุเข้าฝนตก ก็จะ โอ้เจ้าปีกนก ซูโม่ครับ โอ้ซูโม่ FM 227สุดเอื้อมครับ โอ้ เอาดินเหนียวออกก่อน หรือว่าดินเปียกครับ แล้วก็เอาดินแข็งมาใส่ข้างล่าง โอ้กว่าจะได้ถนนให้พี่น้อง ได้วิ่งก็ลำบากหน่อยแล้วครับ320C รุ่นพี่ <laughs> บุ้งกี๋บักเอฟครับเดี๋ยวพาไปดู ถือว่ารุ่น C นั้นเกิดก่อนครับ C แล้วก็ D แล้วก็ D2 ครับ รถขุดก็ประมาณ5ปีนะครับประมาณ5ปี4ปีก็จะสร้างขึ้นมาแต่ละรุ่น คุยกันก่อน FM 227ขยายถนนสี่เลนหน้าบ้านชาติเจริญทรัพย์นะครับ ก็จะอีกประมาณ45วันนะครับ นะ เดี๋ยวก็จะทลาย จะได้วิ่งสะดวกสบายครับอนาคต ตัวนี้กรองเล็กนะครับ กรองเล็กกรองใหญ่กรองเล็กครับ D2 กรองเล็ก 320 D2 บุงกี1คิวส่วน 320C นี่โหปักเอฟครับบุงกี แต่ว่าน้ำหนักเยอะครับ D2 ก็ตีไปเลย22ส่วนตัว C น่าจะ23ครึ่งนะครับ ไม่เอาดินเปียกออก ก็ ที่จริง ไม่ได้ให้สต็อกตรงนี้ครับ ก็เลยต้องเอาออก เอาไปตาก <laughs> เอาไปตากแห้งนะครับตากให้แห้งแล้วก็ เอา โอ้อันตรายเด้อ FM 227ครับ ซูโม่ไปแล้ว แม่เจอเจ้าร็อก นี่ร็อกก็แบกมา คุยกันรู้เรื่องไหม139แรงม้านะครับ เดี๋ยวพามาดูตัว C หน่อย 320C C กระบอกเหลือง โอ้หล่อมากครับคันนี้ เคยติดลมมาแล้วนะครับ ใครขับเนาะนี่ <laughs> โอ้ กระปือขับเองครับเพราะว่า 320D2 กรองใหญ่มีปัญหาครับ มีปัญหา ส่งซ่อมอยู่ <laughs> โอ้จัดว่าใหญ่ครับจัดว่าใหญ่ <laughs> วันก่อนนี่ <laughs> เดินลงดินสมองยุบตัวไปเลยครับ กู้ออกมาได้ บักเอฟด้วยนี่ เอา โอ้ หัวปลาดุกถอยมาแล้วครับ ติดกันเป็นแถวเลย โอ้แต่นี่ มียาเจ้าชู้ด้วยครับยาเจ้าชู้ เอา หัวปลาดุกดำแล้วครับ โอ้ใส่หลายคักคือกันนี่ อาจจะทำงานลำบากหน่อยเพราะว่าหน้าฝน นะครับ จัดระเบียบ ก็ธรรมดาครับรถต้องติดนิดหน่อย คนหนึ่งเอาออกคนหนึ่งเอาเข้านะครับ โอ้ จะลงมาข้างล่างเปล่า ดินล่างต้องแข็งดีนะครับ หัวปลาดุกตัวนี้ น่าจะ24ครับนะ เดี๋ยวต้องรับดินเปียกไปด้วยครับ <laughs> วุ่นวายหน่อยครับแต่ก็ งานออกมาเร็วครับงานออกมาเร็ว พายุ เข้า 3-4 วันนี่จอดครับจอดไปอาทิตย์เลย เป็นเครื่องยนต์6สูบไดเรกทั้งคู่นะครับ D2 139ตัว 320C น่าจะ ประมาณ130นะครับ แต่ว่าตัวนั้น ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ กับ อเมริกาผสมผสานกัน ถือว่าค่อนข้างแข็งครับตัว C ตัว C มีผลิตที่ไชน่าเหมือนกันนะครับ C กระบอกดำนี่น่าจะ ไชน่านะครับกระบอกเหลืองน่าจะเจแปน สำหรับทีมงานศรีประโคนชัยก็ใช้แต่แคทครับมีแคทกับฮิตาชิ ก็มีคนโบกครับโบกไปโบกมา คอยโบกทางด้วย ผมชอบบุ้งกีนี่สุดจัดครับ ชั่วโมงไม่เยอะครับประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 7,000 ชั่วโมง ใบแท็กนี่พอกันครับ80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัว ร่วมด้วยช่วยกันพี่กับน้อง 320C น่าจะอายุประมาณ โอ้15 ปีได้มั้งครับ ส่วน D2 ก็ไม่กี่ปี ปัจจุบันเป็น320 Next Gen นะครับ โอ้ มี 140 ด้วยพี่น้อง 140 140K ครับ สายปาด สายปาด โอ้โห งานตรงนี้ ไม่ใช่หมูครับ ไม่ใช่หมู งานกระดูกเหมือนกัน ฟุโซ่ครับ ฟุโซ่ หัวปลาดุกไปแล้ว เอาโบกรถให้แกหน่อย เจ้าร็อกยังไม่ได้เทเลยครับนี่ อ่ะ แม่ตัวใหญ่ไปไหนตัวใหญ่ โอ้นี่มาดำแล้วครับ มาดำ เจ้าโปรเฟียนี่สวยครับ เจ้าร็อกนี่ก็ไม่ธรรมดา เบาเด้อเบาเด้อ เบรกต้องดีครับเบรกจึ๊บ ดำแล้วครับ น่าอยู่มา10 ตันครับ โอเค เคลียร์ริ่งลงมาครับ เดี๋ยวพาไปดู <laughs> แคทบดอัดนี่เจ้าแห่งความแรงครับ เสียงก็สะใจมาก ไม่เจอกันนานเลยโอ้ตุ่ม มุกเต็มเลยครับ แคท CS 5634เห็นบอกว่าบดอัดดีกว่ารุ่นอื่นนะครับ แรงกดมหาศาลเหมือนกัน <laughs> แกฟาดจริงๆครับ ใกล้ๆนี่สั่นเลยครับสั่นเลย แรงครับแรง กดมาเลย กดอย่างนี้ยังมียุบนะครับ มาดูD2ด้วยครับ เอาดินเปียกออกนะครับ โอ้มากัน 4-5 คันเลย FXZ 360 โปรเฟีย ร็อกกี้ ปีกนกครับ ก็ ดูการทำงานนะครับ ถือว่าทีมเวิร์ก โอ้ เดินไปเดินมาหญ้าคา ไอ้หญ้าเจ้าชู้นะครับติดเต็มเลย อุ้ย ลึกมากครับยังแข็งอยู่ก็ยังอ่อนอยู่ วิดีโอชุดนี้15 นาทีครับเดี๋ยวจะเบื่อกัน จบด้วย 320D2 กรองเล็กแล้วก็ 320C บุ้งกี๋ 7ฟัน แล้วก็รถบดสั่นสะเทือนครับ Cat CS 563C แล้วก็ 140K จอดอยู่นู่นครับ อ้าว ฝนลงนะพี่น้องฝนลงเม็ด โอ้เดี๋ยวไปหาต้นไม้โอ้แดดออกแต่ว่าฝนตก นี่ครับ เจ้าร็อก เจก้า FXZ 360 ก็โปรเฟียครับ โปรเฟียน่าจะ260ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ